สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถ Toyota Fortuner 2.8 Legender Sigma 4 นะคะ ปี 2021 นะคะลักจดปี 22 นะคะ เป็นสีดำค่ะ ทะเบียน 2ขอไข่สฤษี3867 กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เลขไมล์ที่ใช้ไปนะคะสำหรับรถคันนี้อยู่ที่ 37,000 กว่าๆนะคะ ค่ะ ราคาค่าตัวของรถ Fortuner นะคะ Legender 2.8 คันนี้นะคะ อยู่ที่ 1,599,000 บาทค่ะ คุณลูกค้า ค่ะ มาดูรอบคันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะสำหรับไฟนะคะ ค่ะ จะเป็นไฟในส่วนของ running light นะคะ ค่ะพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลย เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ ค่ะ Legender สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ จะได้ในส่วนของบันไดข้างนะคะสองฝั่งเลย แล้วก็มีไฟนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นในส่วนของโลโก้ Legender นะคะ ค่ะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะทางเรารับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ ค่ะ ไม่ชนนะคะหนักนะคะรถไม่น้ำท่วมนะคะ ค่ะด้านท้ายเป็นยังไงบ้างคะ เป็นแนวสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ ถ้าใครได้ไปนะคะก็ถือว่าโอ้เหมือนใหม่เลยค่ะคุณลูกค้า ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะค่ะเขาก็จะมาในส่วนของ 20 นิ้วนะคะ ค่ะ เป็นยางปี 2021 ค่ะคุณลูกค้า ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูในส่วนของด้านในนะคะว่าเป็นยังไงบ้างกว้างขวางแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันด้วยห้องโดยสารด้านหน้านะคะค่ะสำหรับในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ ไฟฟ้านะคะ ปรับด้วยไฟฟ้าเป็น ค่ะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 7 ใบนะคะ ค่ะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ค่ะมีในส่วนของ Navigator นะคะ ค่ะระบบนำทางให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ เป็นแบบ สตาร์ทมือนะคะ ค่ะ Engine Start นะคะค่ะแล้วก็รถคันนี้นะคะจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ให้นะคะมีไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะคะในส่วนของตัวพับเก็บนะคะกระจกมองข้างก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะหรือว่าในส่วนของกระจกนะคะฝั่งผู้โดยสารด้านหลังด้านหน้าก็คือควบคุมในส่วนของ คนขับนะคะ แล้วก็ในส่วนของประตูด้านข้างนะคะเขาจะตัดด้วยสีขาวกับสีดำนะคะเป็นหนังนะคะหุ้ม ค่ะ แล้วก็เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6 สปีดนะคะ ค่ะตัวนี้วิทยุค่ะ เป็นยังไงบ้างคะถูกอกถูกใจบ้างไหมคะเบาะนะคะเขาก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีขาวนะคะสำหรับ Legender นะคะ สำหรับในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะจะมีอยู่ตรงคอนโซลกลางนะคะ แล้วก็ที่พักแขนนะคะ สามารถใส่สิ่งของต่างๆได้เลยนะคะกว้างมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไปดูในส่วนของ ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกันนะคะค่ะสีขาวตัดด้วยสีดำนะคะเป็นหนังนะคะหุ้ม ค่ะส่วนสครับเพจนะคะของสำหรับ เจ้าของเดิมเขายังไม่ได้แกะ ในส่วนของสติกเกอร์ออกนะคะ ค่ะพัดขึ้นมานั่งแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนระดับหัวเข่านะคะจะไม่ชนกับในส่วนของเบาะด้านหน้านะคะ ค่ะ นั่งแล้วรู้สึกไม่อึดอัดนะคะกว้างขวางมากเลยระดับศีรษะก็เช่นเดียวกันนะคะสูงค่ะ ไม่ชน ถ้าหากว่าวิ่งระยะทางไกลหรือว่านั่งหลายๆท่านนะคะก็ สะดวกนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะ เขาก็จะมีให้ทั้งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ในส่วนของตัวช่องแอร์นะคะ ก็จะมีให้นะคะ ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าเดินทางไกลหรือว่าในส่วนของวิ่งในส่วนของอุณหภูมินะคะ ที่อยู่ด้านนอกค่ะ อาจจะอุณหภูมิสูงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะนั่งสบายหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของช่องใส่เอกสารนะคะ ก็จะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้สำหรับที่ห้อยสิ่งของต่างๆนะคะ รับได้ถึง 4 กิโลเลยค่ะ มีให้ทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้สำหรับช่องชาร์จแบตนะคะ สามารถชาร์จได้เลยค่ะ มีให้ 2 อันนะคะ แล้วก็ด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่าถูกอกถูกใจคุณลูกค้าท่านใดนะคะสำหรับรถ Fortuner Legender คันนี้นะคะ 2.8 นะคะ Sigma 4 ค่ะ ติดต่อมาหาพัดได้เลยนะคะ 095-914-3563 ค่ะ ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาเทสไดรถนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เผื่อว่าจะถูกใจจะได้ตัดสินใจจองเลย ก็เข้ามาที่ ในส่วนของสำนักงานใหญ่ที่พัดรีวิวรถคันนี้อยู่นะคะ จะเป็นเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ แล้วก็จะมีสาขาที่ 2 นะคะ ค่ะ จะเป็นเสรีไทย 95 ค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรถ Fortuner 2.8 Legender Sigma 4 คันนี้นะคะ ปี 2021 จด 22 นะคะ สีดำค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,599,000 ค่ะ เลขไมล์ใช้น้อยมากๆเลยนะคะ 37,000 กิโลเมตรค่ะ โดยประมาณนะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะจะมีกุญแจสำรองให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ มีในส่วนของ Navigator ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ พัดก็ขอฝากรถ Fortuner 2.8 Legender Sigma 4 คันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าถูกใจท่านใดก็ติดต่อพัดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะแปะเบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะ ค่ะ พัดก็ขอฝากคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด ในการรีวิวรถคันต่อไปให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ